จุ๋ยมีงานดีๆที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้เลือกหาของขวัญปีใหม่มาแนะนำกันค่ะ ที่งาน แปด ปีสายใยรักแห่งครอบครัว สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงค่ะ ในงานนะคะคุณผู้ชมจะได้มีความสุขกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสายใยรักแห่งครอบครัว จากทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ และก็อร่อยนะคะกับครัวสายใยรักพร้อมชมการแสดงมากมาย งานจะมีในวันที่ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะณอาคาร เจ็ด และ แปด Impact เมืองทองธานีแล้วเจอกันนะคะ จุ๋ยมีงานดีๆที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้เลือกหาของขวัญปีใหม่มาแนะนำกันค่ะ ที่งาน แปด ปีสายใยรักแห่งครอบครัว สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงค่ะ ในงานนะคะคุณผู้ชมจะได้มีความสุขกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสายใยรักแห่งครอบครัว จากทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ และก็อร่อยนะคะกับครัวสายใยรักพร้อมชมการแสดงมากมาย งานจะมีในวันที่ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะณอาคาร เจ็ด และ แปด Impact เมืองทองธานีแล้วเจอกันนะคะ จุ๋ยมีงานดีๆที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้เลือกหาของขวัญปีใหม่มาแนะนำกันค่ะ ที่งาน แปด ปีสายใยรักแห่งครอบครัว สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงค่ะ ในงานนะคะคุณผู้ชมจะได้มีความสุขกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสายใยรักแห่งครอบครัว จากทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ และก็อร่อยนะคะกับครัวสายใยรักพร้อมชมการแสดงมากมาย งานจะมีในวันที่ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะณอาคาร เจ็ด และ แปด Impact เมืองทองธานีแล้วเจอกันนะคะ